ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาสู่ช่องของ Jhaja Slowlife อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่อนข้างจะพิเศษแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะคิดว่ายังไม่มีใครทำนะคะ ก็คือเปิดกรุเจลแอลกอฮอล์ <laughs> ล้างมือที่ใช้นั่นเองนะคะ ก็คงคิดว่าไม่มีใครบ้าเหมือนฉันแล้วล่ะนะ ก็คลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงเจลที่จ๋าเนี่ยได้ทดลองใช้นะคะ มาสักพักหนึ่งแล้วแบบมันเยอะมันหลากหลายแบรนด์เหลือเกินนะคะ ก็เลยอยากจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูว่าสำหรับใครเนี่ยที่กำลังมองหาเจลล้างมือดีๆสักตัวหรือว่าเล็งตัวไหนไว้แล้วแบบมันมีในคลิปจ๋าก็แนะนำให้มาลองดูก่อนว่าเอ้ยมันดีไหมมันน่าซื้อไหมนะคะ คลิปนี้นะคะก็รบกวนเช่นเคยนะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ ตัวที่จ๋าได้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 มาเนี่ยก็คือไปเจอตามเซเว่นบิ๊กซีหรือไปเผลอๆเจอก็เลยได้คว้ามาลองใช้นะคะ จะพูดถึงตัวที่เจอตั้งแต่แรกเลยนะคะ ไม่ได้เรียงลำดับความชอบแต่อย่างใดนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกถึงแอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์ใช้แล้วเย็นไหมใช้แล้วชอบไหมนะคะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ตัวแรกที่จ๋า ซื้อมาเลยนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ก็คือ Protex นั่นเองนะคะ กล้องจับไหม Protex ตัวนี้นะคะ ก็จะชื่อว่า Protex เจลทำความสะอาดมือกลิ่นมิ้นท์แล้วก็ยูคาลิปตัสนะคะ ตัวนี้มาในขนาด ห้าสิบห้ามิลลิลิตร ได้มาในราคา ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ตัวนี้เจอที่ Big C นะคะ คือจะบอกว่าชอบตัวนี้ค่อนข้างโอเคเลยหนึ่งเลยนะคะ เขาทาแล้วเย็นมือ มันเป็นความรู้สึกที่ work นะคะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกแบรนด์ที่จะทาแล้วเย็นมือเด้อ แบรนด์นี้เขาก็โอเคเลยนะคะ แล้วก็หอมกลิ่นมิ้นท์แล้วก็ยูคาลิปตัสจริงๆนะคะ กลิ่นแอลไม่ฉุน ถามว่าทุกอันอะมันมีกลิ่นแอลหมดแหละ มันจะให้ไม่มีเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันทำมาจากแอลกอฮอล์เนาะ ตัวนี้ก็คือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นไปตามมาตรฐานที่โรงงานที่อะไรนะ อย.เรื่องจดแจ้งเขาตั้งไว้นะคะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยต้องขั้นต่ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็หาซื้อ วันนั้นไปฟุกเจอที่ Big C นั่นแหละ แล้วมันน้อยมากๆ แต่คนก็รีบคว้านะ พอเห็นเป็นแบรนด์ Protex อะ เออ เราก็ได้มาจ้ะ แล้วก็โอเคนะคะ สำหรับคะแนนความชอบของ Protex ตัวนี้นะคะ ให้ เก้า เต็ม สิบ เลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ มันเย็น เย็นแล้วก็หอม fresh ดีนะคะ ตัวต่อมานะคะ เป็นตัวที่ เจอพร้อมกับ Protex แล้วก็คว้ามา นี่เลยนะคะ ของแบรนด์ Intuit นั่นเองนะคะ เป็นแบรนด์เครื่องสำอางหันมาทำเจลแล้วนะคะ เขาจะมาด้วยกัน สอง ไซส์นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะไซส์ ห้าสิบมิลลิลิตร ตัวนี้จะ เก้าสิบห้ามิลลิลิตร ถ้าถามว่า เพื่อนๆดูขนาด คือมันเท่ากันเลยอ่ะ มันไม่ได้แบบ อ่ะ ความหลอดอาจจะแบบ อืม ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นขวดปั๊มก็ หัวปั๊มก็อาจจะแบบ เออ พกแล้วก็ใช้แบบนี้ดีกว่านะคะ ถ้าถามว่าชอบ Intuit ไหม ไม่ชอบเลยอะค่ะ ก็คือ จ๋าตั้งความหวังไว้กับเขาสูงมาก เพราะว่าจ๋าใช้เครื่องสำอางเขาหลายตัวแล้วชอบมากเลยนะคะ พอเป็นเจลเนี่ยเห็นแบรนด์เขาแล้วคว้าเลย แล้วพอปรากฏมาลองใช้เนี่ยคือกลิ่นแอลเขาแรงมาก มากๆเลยอ่ะ ไม่มีกลิ่นอะไรแทรกแซง มีแต่กลิ่นแอลกอฮอล์ แล้วก็ทาแล้วก็เฉยๆไม่เย็น ไม่ได้มีกลิ่น แล้วก็ไม่ได้มี เขาเรียกอะไร detail เพิ่มเติม เอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมเลย เฉยๆ เฉยมากนะคะ แล้วแพ็กเกจก็แบบ เฉยๆอ่ะ ถามว่าขนาดแบบ แต่ราคามันต่างกันนะ ตัวเนี้ย ห้าสิบมิลลิลิตร ได้มาในราคา สี่สิบเก้า บาท ตัวนี้ เก้าสิบห้ามิลลิลิตร ได้มาในราคา เจ็ดสิบห้า บาท ทั้งสองตัวแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาตรฐานเท่ากันนะคะ ถามความชอบขอให้ ห้าเต็มสิบนะคะ เพราะว่าตั้งความหวังไว้สูงมากเลย ตัวต่อมานะคะ นี่เลยตัวนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นบ่อย ตัวนี้เลยนะคะ เขาชื่อว่า Lifebuoy Hand Sanitizer นะคะ เป็นแบรนด์ที่เจอได้หลายที่นะคะ เขาผลิตมาเยอะมาก เจอที่ Big C เอ่ย Lotus แล้วก็ลงเซเว่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแบรนด์ที่ ไม่เคยเห็นอาจจะผลิตมาเพื่อเจลแอลกอฮอล์โดยเฉพาะ ตัวนี้เขาไม่ได้ลงไว้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ต้อง เจ็ดสิบ แหละ เพราะว่ามาตรฐานเขาให้ห้ามต่ำกว่านี้นะคะ ตัวนี้ ห้าสิบมิลลิลิตร ได้มาในราคา ห้าสิบเก้า บาท ถามว่าชอบไหม เฉยๆนะคะ เหมือน Intuit เลยก็คือ กลิ่นแอลฉุนนำ แล้วก็ ไม่ได้เย็นไม่ได้อะไร ก็คือแบบเป็นเจลล้างมือเฉยๆ แล้วก็ราคานี้เท่านี้ก็ คือกลางๆอ่ะมันไม่ได้แย่นะคะ ก็ซื้อมาสำหรับใครที่แบบต้องการแล้วก็แบบเจอๆก็หยิบๆอะไรแบบเนี้ย ความชอบก็ ห้าเต็มสิบเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆเจอก็ ลองดูแล้วกันอ่ะ เพื่อนๆอาจจะชอบแหละ ตัวต่อมานะคะจำไม่ได้แล้วอ่ะ คือซื้อแบบ ไม่ได้เรียงวันและเวลา อ่ะ ตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้นะคะ ได้มารีวิวแหละ นี่เลย ตัวนี้เขาชื่อว่า Hand Antivirus Smart Cleanser ตัวนี้นะคะจะได้มารีวิว เขาเป็นแบรนด์ของน่าจะ น่าจะของเวียดนามนะคะ อ่านอ่านดูแล้วนะ แล้วก็รู้จักจาก ดูดูจากเจ้าของแบรนด์นะคะ คือจะบอกว่าบรรจุภัณฑ์แบบเนี้ย บีบยากมาก ดูดู แค่ฝานะคะ แล้วก็เนี่ย จะบีบให้เพื่อนๆดู คือตัวเนี้ยเพื่อนๆแบบไม่ได้ใช้แน่ๆแหละ <laughs> แต่ถามว่าชอบความเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็กลิ่นแอลฉุนไม่มีความเย็นไม่มีอะไรเลย ไม่รู้ราคานะคะ แล้วก็ อืม เขาไม่ได้บอกไว้ว่าแอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ ความชอบก็ให้สี่เต็มสิบนะคะ ที่ยังให้สี่เพราะว่าสีชมพูนะคะ ก็ได้มารีวิวก็เลยแบบ เฉยๆนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าชอบแต่อย่างใดนะคะ ตัวต่อมานะคะ นี่เลย อันนี้เป็นแบรนด์ที่ไม่รู้จักนะคะ แต่ว่า คุณแม่แฟนนะคะ เขาเป็นโรงงานผลิตบรรจุภัณฑ์ แล้วแบรนด์นี้เขามาจ้างผลิต แล้วเขาก็เลยได้มาแจกให้พนักงานอะไรแบบนี้นะคะ คุณแม่ก็ได้มา ตัวนี้เขาชื่อว่า แอนนาแอลกอฮอล์เจลนั่นเองนะคะ ให้ดูบรรจุภัณฑ์ก่อน นี่เลยนะคะ เป็นขวดแบบนี้บีบง่ายมากนะคะ โอเคมาก แล้วคือตัวนี้เขาแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ คือตัวนี้นะคะ ชื่อแบรนด์แอนนา แต่ว่ามันมันมัน work อะจะชอบ ตัวนี้มาในขนาด แปดสิบ มิลลิลิตร นะคะ ก็ค่อนข้างเยอะเลย แบรนด์นี้จะบอกว่าเย็น เย็นมือเหมือนโพเทคเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์ เป็นกลิ่นแบบ fresh fresh แต่ไม่ใช่มิ้นท์แล้วก็ยูคาลิปตัสนะคะ เฮ้ยชอบชอบ แล้วก็กลิ่นมัน fresh แบบ จะออกเปรี้ยวเลยอะเออ แต่แต่โอเค คือชอบแล้วก็แบบแห้งเร็วเวอร์นะคะ ดูดิแห้งแล้ว แล้วก็ กลิ่นมันติดมือนะคะ อันนี้ไม่ทราบราคาจริงๆนะคะ แบรนด์แอนนานี่เนาะ ถ้าเพื่อนๆเจอก็แนะนำว่าซื้อเลยนะคะ work work มากชอบ คะแนนเต็มให้เก้าเต็มสิบเหมือนกันค่ะ ตัวต่อมานะคะนี่จะเจอที่หน้ามหาวิทยาลัยนะคะ เป็นร้านขายของแบบพวกผลิตภัณฑ์เด็กอะไรแบบเนี้ย นี่เลยนะคะ ตัวนี้เพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกันบ้างนะคะ เพราะเขาก็ค่อนข้างจะดังเลย เขาชื่อว่า อวานาริเจลเลอร์คลีน Sanitizer Hand Gel Strawberry คือตัวนี้จะบอกว่าเขามีด้วยกันถึง ห้า กลิ่น ห้า สีเลยนะคะ ก็จะมีกลิ่นสีม่วง สีเหลือง สีเขียวอะไรแบบนี้ ตอนแรกซื้อมาสองกลิ่น แต่ก็ให้คุณพ่อแฟนไปเป็นกลิ่นกระต่าย อันนี้เป็นกลิ่นกวางก็คือเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ ตัวนี้ หกสิบมิลลิลิตร ได้มาในราคา หกสิบเก้า บาท แต่เห็นในเน็ตเขาขาย เจ็ดสิบเก้า บาทกันนะคะ มีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลืมกลิ่นไปแล้วขอดมก่อน เขาเคลมว่าหอมกลิ่นสตรอเบอรี่ แต่คือไม่ได้กลิ่นเลย ลืมไปแล้ว แล้วก็ไม่ไม่เย็น เย็น เย็นนิดนิดเย็นนิดนิดแล้วกันนะคะ ไม่ถือว่า ถ้าอย่างแบบ Intuit หรือ Lifebuoy ก็คือไม่เย็น แต่นี่ก็แบบมีความเย็นนิดๆนะคะ ก็โอเค ตัวนี้เป็น food grade นะคะ food grade ก็คือสามารถทานได้ ถ้าตัวก่อนหน้านี้จะลืมใส่ ลืมบอก เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้แล้วกันว่าไหนเป็น food grade มั่ง เป็น pharma grade pharma grade ก็คือเกรดเดียวกับที่แพทย์ใช้นะคะ ขอกำกับไว้นิดนึง ตัวนี้ความชอบให้ เจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะคะ ด้วยแพ็กเกจที่เขาน่ารักเป็น food grade ก็คือมันค่อนข้างจะปลอดภัย มาใน หกสิบมิลลิลิตร ราคาก็ หกสิบเก้า บาทคือโอเคนะคะ รักรักรัก อันนี้ไล่ไปตามที่เจอนะคะเพื่อนๆ ตัวต่อมานะคะ เป็นตัวที่ งงๆ เด๋อๆมากก็คือนี่เลยนะคะ นี่เลยเพื่อนคุณหน้าคุณตากันอยู่แล้ว Olay Strawberry Parfait Hand Sanitizer นะคะ คือตัวนี้เขาวางขายที่เซเว่น อ่า บิ๊กซีโลตัสอะไรอย่างงี้แหละ พวกเล็กๆอ่ะ ใหญ่ๆยังไม่เคยเห็นนะ คือทุกคนคิดไหมว่ามันเป็นสเปรย์ล้างมือ ตอนที่เห็นครั้งแรกเลยอะ บอกจ๋าเนี่ยที่ว่ามีใครคิดเหมือนจ๋าบ้างว่ามันไม่ใช่ เราไม่รู้เลยนะคะ เราเคยเห็นของ ทเวพัฒน์ไหมที่มันเป็นอย่างนี้เหมือนกัน แต่มันเป็นน้ำหอม อันนี้เราก็เลยคิดว่าคงจะเป็นน้ำหอมกลิ่นโอเล่อะไรแบบเนี้ย เราก็ไม่ได้ซื้อจนเขาว่าแบบ หมดตลาด หมดเซเว่นหมดอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ไปโผล่ในเน็ตใน Shopee แล้วแบบว่า เป็นสเปรย์ล้างมือเหรอวะ เออ แล้วมันก็แบบ เขาไปอัพราคากันอะไรแบบเนี้ย ก็ อืม โอเค ชอบ love เลยนะคะ ตัวนี้ได้มาในราคาอันนึงเนี่ย สามสิบเก้าบาท สิบแปด มิลลิลิตร ใช้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งตามที่ไปอ่านๆมานะคะ ตัวนี้หอมกลิ่น สตรอเบอรี่ delicious หอมจริง แต่ว่า อ่ะ เดี๋ยวค่อยพูด ตัวสเปรย์เนี่ยหอมนะคะ แล้วก็ คือมันสะดวกพกพาง่ายอะไรแบบเนี้ย เพื่อนๆจะเห็นกัน แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กลิ่นหอมไม่ฉุนนะคะ ดู คือ love แนะนำเลยนะคะ และตัวต่อมาอันนี้ต้องขอบอกว่าไม่ได้เรียงจากซื้อแล้วซื้อเลย เอ้ย จากเห็นแล้วซื้อนะคะ อันนี้ก็คือมันเป็นแบรนด์เดียวกันนะคะ ก็คือ อันเนี้ยจะบอกว่าเป็นความลับสุดยอดของโลกใบนี้เลยก็ว่าได้ เพราะว่าเขาขายแค่ที่วัตสัน ตอนแรกอ่ะเขาลงขายออนไลน์เราอ่ะแบบไปหาตัวนี้แหละว่าจะไปถามหน้าเพจเขาว่าซื้อจากไหนอะไรแบบเนี้ย ไม่ตอบ งง ก็เลยไปเจอตัวนี้นะคะ เขาโพสต์แค่โพสต์เดียวคุณเธอความลับระดับโลกมากว่าขายที่วัตสัน มีรูปแค่แบบ สามรูป คือมันคุ้มค่ามากค่ะที่รัก ห้าร้อยมิลลิลิตร ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท อืม ตอนแรกขายในวัตสันออนไลน์ แล้วจู่ๆ เขาก็ลบทิ้งไปหน้าตาเฉยตอนที่ฉันกำลังกดสั่งซื้อเว้ย ก็แบบ อะไรวะ ทีนี้นะคะ ก็เลยทักไปถามอีก ก็ได้คำตอบมาว่า ตัวนี้ขายแค่หน้าร้านวัตสันจะไม่ลงเน็ต เพราะว่ามันด้วยราคา แล้วก็ด้วยขนาดปริมาณที่ ห้าร้อยมิลลิลิตร ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท คือมันถูกมากจริงๆนะคะที่รัก แล้วก็กลิ่นหอม ถามว่าอันไหนหอมกัน อันนี้มันหอมกว่ากลิ่นสตรอเบอรี่อะไรเงี้ย มันโดดแต่อันเนี้ยกลิ่นแอล นำ กลิ่นแอลแบบ ตึงมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็พอถูๆๆๆไปมันก็จะค่อยๆเป็นสตรอเบอรี่ แล้วก็กินสตรอเบอรี่ติดมือก็โอเครักเลยนะคะ แล้วก็ชอบนะคะ แบบจุใจมาก แต่เสียดายที่ว่าสั่งออนไลน์ไม่ได้นะคะ ต้องไปซื้อหน้าร้านเท่านั้น แล้วก็เขาก็จะกำจัด จำกัดการซื้อคนละแบบขวดสองขวดอะไรแบบนี้ คือสองตัวนี้นะคะ เขามีส่วนผสมพิเศษที่ก่อนหน้านี้ทุกตัวไม่มีเลย ก็คือมีส่วนผสมของวิตามิน บี สาม แล้วก็ อี ช่วยบำรุงมือนะคะ ไม่ให้แห้งตึง แล้วก็ให้มือเนี่ยชุ่มชื้นหลังล้างเสร็จก็คือมีอะไรที่มันพิเศษกว่าคนอื่นนั่นเองค่ะ ทั้งสองตัวนะคะ ก็แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาตรฐานนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอม ทาแล้วไม่เย็น ก็โอเคนะคะ ตัวนี้เป็น food grade สามารถเข้าปากได้อะไรแบบนี้นะคะ คะแนนความชอบนะคะ ตัวนี้ให้ สิบ เต็ม สิบ ตัวนี้ให้ เก้า เต็ม สิบ นะคะ เพราะว่าเขามีกลิ่นแอลที่ฉุนนำนะคะ ก็แนะนำค่ะ ตัวต่อมาที่จะได้มานะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างดังแล้วเขาก็ทำ มาในเป็นเจลยุคแรกๆที่ออกมาเลยนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ แบรนด์ที่ คาดหวังมากนะคะ ก็คือแบรนด์ Eve นั่นเอง แอลกอฮอล์ hand gel นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือแบบจะเห็นเลยนะคะ เพื่อนๆว่าแพ็กเกจของเขาเนี่ยมันดูสะอาดสะอ้านดูดีมากๆเลยนะคะ คือ love เลยเป็นเจลสีฟ้า แล้วก็ภาพลักษณ์มันแบบ รักมาก อันนี้ไปเจอที่ตลาดนะคะ คือแบรนด์นี้ตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีอะไรที่พิเศษกว่าชาวบ้านเหมือนโอเล่นิดนึงก็คือเขามีส่วนผสมของอะโลเวล่าคือว่านหางจระเข้นะคะ ช่วยบำรุงมือให้ชุ่มชื้นไม่แห้งเหี่ยวหลังทาเจลนั่นเอง ตัวนี้เขาก็มีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร จะได้มาในราคา หกสิบเก้า บาทนะคะ ขอทาอีกที ลืมความรู้สึกไปแล้วใช้หลายตัวจัดความเย็นไม่มีนะคะ แล้วก็กลิ่นแอลกอฮอล์ ฉุนๆเลยจ้านำๆเลยนะคะ แต่ว่าด้วยภาพลักษณ์ของเขาอ่ะ คือมันโอเคนะ คือแม่ค้าบอกว่าแบบกลิ่นแอลมันไม่ฉุน แต่ถามว่ามันฉุนไหม มันมันก็ฉุนอยู่ดี มันไม่ละมุนเลยอะ ถ้าทำไมถึงรู้นะคะ เพราะว่ามันมีกลิ่นแอลอื่นที่มันละมุนกว่านี้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆรักในแบรนด์ Eve ก็แนะนำนะคะ มันไม่ได้แย่แล้วมันก็ แล้วแต่คนชอบ แต่ส่วนตัวนะคะ ให้แปดเต็มสิบละกันนะคะ ด้วยความที่ภาพลักษณ์เอยราคาเอยความชอบเอยนะคะ ดูดีแต่ว่ากลิ่น ซีเรียสเรื่องกลิ่นนิดนึงนะคะ ตัวต่อมาเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เป็นแบรนด์ที่จ๋าขายนะคะ นี่เลย นี่เลยนะคะ อยากแนะนำมาก ตัวนี้นะคะ เขาจะ เป็นชื่อคนละชื่ออะ ตัวนี้เขาชื่อว่า Cherry Blossom Cleansing Hand Gel เขาจะมีสองขนาดด้วยกัน อันนี้เป็นขนาดเล็กนะคะ ขนาด สามสิบมิลลิลิตร ในราคา สี่สิบเก้า บาท แล้วก็มีอีกขนาดหนึ่งนะคะ ขนาด สองร้อยมิลลิลิตร ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท คุ้มค่ามากเลย อุ้ย แล้วก็ตัวนี้นะคะ เขาเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ ชื่อว่า Sakura Blossom Hand Cleansing Spray Antibacterial นั่นเองนะคะ คือทั้งสองตัวนี้เป็นแบรนด์ที่เห็นแล้วจ๋าเลือกเลยจ๋าเอามาขายเลยจ๋าเป็นตัวแทนเลย คือมันแบบ หัวไปไวมาก อุ๊ย ฉันอยากเอามาใช้ อยากใช้ไปใช่ไหม เอามาขายเลยอะค่ะ ก็แบบงงงงมากเลย คือความพิเศษของตัวนี้ก็คือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือไม่ใช่ทุกแบรนด์ที่มันจะแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหม แล้วก็มีทุกตัวที่จะเอามารีวิวก็คือจะมีเลขจดแจ้ง อย. เลข เลข เขาเรียกอะไร เลข จดแจ้ง เลขใบมอกอะไรแบบนี้ก็คือมีทุกตัวนะคะ ไม่ใช้ของที่มันผิดกฎหมาย แล้วก็ไม่ใช่ของที่มันแบบ ใช้แล้วมือเหี่ยวแห้งมือแตกกระจายอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช้นะคะ คือตัวนี้เนี่ยด้วยแพ็กเกจที่เขาน่ารักมากๆ สีเจลแล้วก็แอลกอฮอล์เนี่ยเป็นสีชมพูน่ารักสดใสนะคะ แล้วก็ขายเองเพื่อนๆสามารถซื้อได้ที่ Facebook Sarocha taechacharernmunkong นะคะ จะมีจัดโปรให้บ่อยๆ แล้วก็มีของแถมเยอะมาก ร้านเนี้ยดีมากแม่ค้าก็สวยมาก ตัวสเปรย์เนี่ยมา ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ เขาบอกว่ามีกลิ่นซากุระแล้วก็กลิ่นเชอร์รี่ก็คือจะแยกกลิ่นกัน อันนี้จะเป็นกลิ่นเชอร์รี่ อันนี้จะเป็นกลิ่นซากุระนะคะ ถ้าถามว่าเอาตามตรงใช้แล้วชอบไหมนะคะ คือเขาบอกว่ามันมีกลิ่นดอกไม้อะไรแบบนี้ใช่ไหม กลิ่นกลิ่นแอลมาก่อนกลิ่นแอลฉุนมาก่อน แล้วก็ตามด้วยกลิ่นดอกไม้ติดมือละมุนนะคะไม่เย็นนะคะทาแล้วไม่ได้รู้สึกเย็นอะไร แต่ก็กลิ่นหอมติดมือนะคะกลิ่นแอลฉุนนำเช่นเคยนะคะว่ามันแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะมันต้องมีกลิ่นแอลกอฮอล์ที่มันฉุนอยู่แล้วนะคะ ตัวอื่นที่มันไม่ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันมันไม่น่าจะฉุนไงพอมาเจอ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันฉุนมันไม่แปลกแต่มันไม่ได้ฉุนเวอร์นะพอมันฉุนเสร็จมันก็เป็นกลิ่นดอกไม้ตามแห้งเร็วแล้วตัวนี้ก็มีส่วนผสมของอะโลเวล่ามีส่วนผสมของวิตามินช่วยบำรุงมือไม่ให้แห้งเหี่ยวด้วยก็คือ ถึงกล้าเอามาขายมันดีนะคะมันดีจริงๆก็แนะนำเลยนะคะความรักก็ให้สิบเต็มสิบเลยค่ะ เบื่อกันยังอ่ะน่าจะครึ่งทางแล้วมั้งอีกประมาณหนึ่ง สอง สามอีกสี่ตัวค่ะที่รักรอก่อนนะคะ ต่อมานะคะเราก็เป็นแบรนด์ที่ คุณมัมแฟนเอามาแนะนำนะคะตัวนี้เขาชื่อแบรนด์ว่า Baby Elephant Mommy นะคะ Mommy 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 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น เจลล้างมือนะคะสูตรผักที่สามารถเด็กสามารถใช้ได้นะคะแล้วก็ข้างขวดก็คือเคลมเลยเด้อว่าเด็กสามเดือนขึ้นไปอ่ะสามารถใช้ได้นะคะก็ แต่ถามว่าสมควรไหมก็ไม่สมควรนะคะเด็กสองเอ้ยเด็กสามขวบขึ้นไปนะที่สามารถใช้เจลได้แบบจริงๆเพราะผิวเขาจะแข็งแรงแล้วก็แบบต้านทานมีภูมิคุ้มกันอะไรแบบนี้ได้แล้วนะคะแต่ว่าถ้าสามเดือนขึ้นไปอ่ะมันมันไม่มีแบรนด์ไหน work หรอกแต่ถ้าถามว่าอันนี้เขาเคลมไว้อ่ะมันก็น่าจะโอเคใช่ไหมล่ะมาด้วยกันหนึ่งแบบห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะได้มาในราคา สองร้อย สองร้อยถ้วนหนึ่งเลยก็คือเขามีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ทุกแบรนด์ที่จะมีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกลิ่นไม่ฉุนเลยแม่เป็นกลิ่นแอลกอฮอล์แต่ว่าไม่ฉุนเลยนะคะไม่ฉุนเลยเว้ย แบบ มัน Amazing อะมันเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นที่ไปอ่านมามันมีกลิ่นน้ำมันหอมระเหยอะไรแบบนี้ไหมคือไม่ฉุนคือแบบโอเคกลิ่นสบายๆนะแล้วก็คือไม่มีกลิ่นติดมือเจลล้างแล้วก็แห้งเร็วนะคะคือถึงแพ็กเกจเขาอะมันจะแบบ เฉยๆใช่ไหมแต่มันโอเคแบบตอนแรกเราแค่เฉยๆนะว่าแบบมันน่าขายตรงไหนวะมันน่าเอามาตรงไหนพอได้ลองแล้วมัน เด็กใช้ได้นะคะเป็นฟู้ดเกรดนะคะอันนี้เป็นแบบ เขาผลิตในไทยเด้อตัวนี้แต่ว่าเขาส่งให้จีนนะจ๊ะดูเลยนะคะภาษาจงภาษาจีนอะไรแบบนี้มีใบอะไรรับรองชัดเจนนะคะใช้ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็แนะนำเลยคุณแม่คนไหนที่รักลูกก็คือแนะนำตัวนี้นะคะเพราะว่าตัวอื่นเขาไม่ได้แบบการันตีอะไรมากมายว่าแบบเด็กสามารถใช้ได้กินได้อะไรแบบเนี้ยแนะนำค่ะแนะนำความรักนะคะให้เก้าเต็มสิบนะคะเพราะว่าแพ็กเกจเฉยๆอะมันไม่มุ้งมิ้งมันไม่ใช่อะค่ะ ใกล้จบแล้วจ้าเหลืออีกสามตัวจ้าตัวนี้เลยนะคะ นี่ แบรนด์ที่ทุกคนรู้จักดีก็คือ Dini Kiss นั่นเองนะคะเป็นเจลล้างมือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะด้วยความที่แพคเกจจิ้งแบบน่ารักไหม มาเหมือนขวดอาบน้ำเขาตัวนี้ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะได้มาในราคา หกสิบบาทนะคะอันนี้แบบฟุกๆไปเจอมาก็ตอนแรกเห็นเขาวางขายที่เพจแล้วเพจเนี่ยก็ต้องให้ไปสั่งจองใน ไลน์ แอดคืออยากจะด่ามากเลยว่าไม่มีใครตอบแล้ว เข้าใจไหมคะว่าแบบ จะสั่งยังไง ก็เลยนะคะ ได้ไปซื้อกับแม่ค้าที่เขาเอามาขายส่งค่ะ คือมันดีมาก มันอยากแนะนำมากเพราะอะไรตัวนี้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผลิตมาเพื่อเด็กโดยเฉพาะ แต่เขาก็แนะนำว่า สามขวบขึ้นไป คือเขาไม่ได้การันตีแบบแปะข้างขวดเวอร์ว่าแบบ สามเดือนใช้ได้เนี่ยคือแบบ สามขวบขึ้นไปนะคะ ใช้ได้แล้วคือกลิ่นดีดีมาก มีส่วนผสมของแตงกวาช่วยบำรุงผิวนะคะ คือแบบดีแนะนำจริงๆ อยากได้แบบอยากเอามาขายเป็นลังเลยคุณแม่ ขวดบีบง่าย เย็น ไม่ใช่ทุกแบรนด์ที่เย็น บอกแล้ว ไม่ใช่ทุกแบรนด์ที่เย็น หอม หอม หอมมาก หอมแบบ หอมอะไรไม่รู้แต่หอมนะคะ แล้วก็เย็นคือแบบเหมาะกับเด็กมาก กลิ่นแอลไม่ฉุนแทบไม่มีเลย ถามว่ามันก็มีความ มีสักแวบหนึ่งที่ได้กลิ่นแอลนะคะ แต่หลังจากนั้นก็คือไม่มีเลย เป็นกลิ่นหอมแทน แล้วก็แบบหอมติดมือ หอมหวานๆ หอมขนมอะไรแบบเนี้ย ถ้าใครแบบต้องชอบแนะนำเลยว่าชอบแน่นอนนะคะ ถ้าได้ซื้อ แต่ตอนนี้ก็หาซื้อยากอยู่นะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งเอาออกมาแล้วเขาก็กำลังจะคลอดสเปรย์ออกมานะคะ ห้าสิบสาม มิลลิลิตร ราคา หนึ่งร้อยเก้า บาท เขาเปิดให้จองใน ไลน์ แอดเท่านั้น ยัง ยังไม่มีแบบปล่อยขายอะไรแบบนี้แบบแนะนำนะคะ คะแนนเต็มสิบให้แบบสิบห้าเลยจริงๆ ดีจริงๆ และตัวต่อมานะคะ เป็นแบรนด์ที่ไม่คิดว่าเขาจะทำเจลออกมาเว้ย ก็คือนี่เลยนะคะ ได้มาสามกลิ่นเลย Oriental Princess นั่นเองนะคะ เขามีสองขนาดนะคะ อันนี้เป็นขนาดเล็กนะคะ ขนาดใหญ่ สองร้อย มิลลิลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทมั้ง อันนี้ก็คือขนาด หกสิบ มิลลิลิตร ได้มา แปดสิบห้า บาทนะคะ มีสามกลิ่นด้วยกัน กลิ่นแรกก็คือ Blooming Violet นะคะ ทั้งสามตัวแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เด้อกลิ่นที่สองก็คือ Botanical นะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ และกลิ่นที่สามกลิ่นสุดท้ายนะคะ นี่เลยนะคะ กลิ่น Lovely Sakura นะคะ ก็คือจะมีสามกลิ่นด้วยกัน แพ็กเกจเขาก็แบบ ก็คือไม่เหมือนชาวบ้านอยู่นะคะ แล้วก็สติกเกอร์คือโดดเด่น คืออะไรก็ค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็จะพูดทีละตัว น้ำพูดหมดไม่ได้ คือจะบอกว่าสองกลิ่นเนี้ยก็คือกลิ่น Botanica แล้วก็ Lovely Sakura หอมมาก หอมแบบอันเนี้ยเป็นกลิ่น fresh fresh หอม fresh fresh หอมสบายนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นแบบกลิ่นดอกไม้กลิ่น floral อะไรแบบเนี้ย กลิ่นแบบโอเค กลิ่นคุณหนูน่ารักนะคะ คือทั้งสองกลิ่นเนี้ยหอม work ขายดี น่าจะขายดีสุด แล้วก็อยากเอามาขายนะคะ มันโอเคมาก แต่กลิ่น Blooming Violet Bomb Bombing Violet คือแบบ มันเป็นกลิ่นแบบออกแนวน้ำหอมผู้ใหญ่อะค่ะ แบบ ถ้าเป็นกลิ่นน้ำหอมแล้วคงไม่ชอบกันอะ แล้วมันก็ไม่ชอบเลย แล้วคือกลิ่นแอลฉุนนำ คือทำไมมันไม่เหมือนสองตัวนี้เลยวะ งงไหมว่าแบบมันสามตัว เข้าใจไหม แล้วก็นะคะ Oriental เขาออกแบรนด์ใหม่มาอีกแบรนด์ว่าแบรนด์อะไรวะ เวนิสหรืออะไรเนี่ย เขาไป featuring กันนะคะ ก็เฉยๆไม่ได้อยากได้แพ็กเกจมันไม่สวย อันนี้ก็แบบสามสีน่ารักสดใสนะคะ แอลกอฮอล์หกแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สองตัวนี้มีกลิ่นหอม ตัวนี้ไม่มีกลิ่นหอมนะคะ ก็ราคา แปดสิบห้า บาท แต่ถ้าถ้าใครที่แบบแพ้กลิ่นน้ำหอม ไม่ชอบน้ำหอมอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะเพื่อนๆจะอาจจะไม่ work เพราะว่ากลิ่นหอมเขาค่อนข้างติดทนติดมืออะไรแบบเนี้ย พอมันติดอยู่ที่มือมันแบบ มันหอมนานอยู่นะ ก็เพื่อนๆที่แพ้น้ำหอมอะไรแบบเนี้ยก็ ไปลองดูที่เคาน์เตอร์ก่อนแล้วกันนะคะ ไม่แนะนำเท่าไหร่ แต่ก็ถ้าความรักนะคะ ให้เก้าเต็มสิบเลยค่ะ ส่วนตัวนี้ให้เจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะ มาค่ะเพื่อนๆตัวสุดท้ายแล้วนะคะ อาจจะไม่มีหลายตัวที่เพื่อนๆหวังอย่างเช่นเบอร์แปดแปดเจ้านางน้องนะคะอะไรแบบนี้นะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบรอไปกี่นาทีแล้วเนี่ย <laughs> ตัดต่อยาวๆนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นแบรนด์ที่เพิ่งเจอเมื่อเช้านี้เลยนะคะ ชื่อแบรนด์ว่า Emo Sanitizer Spray นั่นเองนะคะ เป็นเพื่อนๆจะเห็นรูปลักษณ์เขาแบบคูลๆเท่ๆเลยไหมมันจะแบบผู้ชายเวอร์ๆเลยอะก็จะเหมือนสเปรย์โอเล่เลยเห็นไหมคนละสไตล์เวอร์เลยนะอะไรก็จะแบบผู้ชายจ๋าอันนี้ก็จะแบบผู้หญิงจ๋าเลยมาด้วยขนาด สิบแปดมิลลิลิตร เท่าโอเล่นะคะ ก็จะเป็นแบบสเปรย์แบบฉีดอย่างนี้ อันนี้เย็นกลิ่นกลิ่นแอลฉุนไหมก็เฉยๆไม่ได้ถึงขั้นแบบฉุนมากนะคะ ได้มาในราคา สามสิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ คือ work เลย แอลกอฮอล์เนี่ยแป๊บนึงนะคะ หาก่อนแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เยอะมากเลยค่ะ อันนี้ไปฟุกเจอที่เซเว่นเหลือประมาณ สองสาม อันนะคะสำหรับความรักนะคะ ตัวนี้ให้แปดเต็มสิบนะคะ เพราะว่ามันมันไม่ได้แบบ ไม่โดนใจไม่โดนใจเรานะ อาจจะโดนใจผู้ชายอาจจะโดนใจคนอื่นอะไรแบบเนี้ยก็ก็แปดเต็มสิบแล้วกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปนี้ยาวนานมากๆเลยนะน่าจะเป็นคลิปแรกที่ยาวสำหรับจ๋ามากเลยนะคะ ก็เป็นเจลทั้งหมดที่ตอนนี้จ๋ามีอยู่เป็นหลากหลายแบรนด์มากๆนะคะ ก็อยากจะลองหลากหลายแบรนด์ที่พูดถึงว่าไม่ได้เอามานะคะ อยากจะลองอยู่แต่มันไม่ได้แบบไปฟุกเจอเพื่อนๆก็เลยไม่ได้อยากจะเสียค่าส่งสั่งอะไรแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้มาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็รบกวนฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ อยากให้จ๋าเนี่ยไปรีวิวเกี่ยวกับอะไรอีกเนี่ยสามารถบอกได้เลยนะคะเดี๋ยวจ๋าจะทำให้คือช่วงนี้ว่างมากจริงๆนะคะ อยากให้จ๋าพูดถึงชีวิตส่วนตัวบาบาบาอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย